มดดำคชาภาโพสต์ร่ายยาวความรู้สึกอวยพรเพื่อนรักในวันเกิด แม้เวลาจะผ่านไปกี่ปีแต่ความเป็นเพื่อนของมดดำคชาภาและโอ๊คพานทองแท้ชินวัตรก็ยังคงเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยน ซึ่งในวันที่ 2 ธันวาคมที่ผ่านมามดดำก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความอวยพรโอ๊คอายุครบ 44 ปีว่า Happy Birthday @oak_ptt สุขสันต์วันเกิดพี่โอ๊ควันเกิดปีนี้ขอให้พี่โอ๊คมีแต่ความสุขกายสุขใจทุกอย่างทุกประการ วันนี้ขอให้ครอบครัวพี่โอ๊คที่น่ารักสมบูรณ์ที่สุด ตั้งแต่มีโทนี่ ตินาหลานแฝดที่โคตรน่ารักทำให้พ่อโอ๊คมีความอ่อนโยนชัดเจนมากขึ้น ที่สำคัญสิ่งที่อยากจะบอกและจะบอกตลอดไป ขอบคุณสำหรับทุกอย่างในชีวิตที่ผ่านมาจำไว้ในทุกวันว่าถ้าไม่มีโอกาสจากพี่โอ๊คไม่มีเงินที่พี่โอ๊คให้มาตอนเด็ก เราไม่สามารถมีบริษัทจนถึงทุกวันนี้ ไม่เคยลืมจนแก่มาขนาดนี้ ขอบคุณสำหรับเรื่องราวในชีวิต ที่ได้มารู้จักกับคนที่ชื่อพานทองแท้ แค่นี้ชีวิตก็รู้แล้วว่าเราเป็นเกียรติในชีวิตแล้ว พรรคไหนไม่รู้ รู้แต่ว่าพรรคพวกโอ๊คและจะเป็นตลอดไป รักที่สุดนะ พานทองแท้ วันเกิดปีนี้ ขอให้พี่โอ๊คมีสุขภาพแข็งแรง นึกจะทำสิ่งใดขอให้มีแต่ความสุข และความสำเร็จทุกประการ